สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเด้อนะครับ เอฟ ซี นะ ผมบอกแล้วครับไม่ต้องร้องไห้หรอกครับนะ ไม่ต้องออกมาแสดงบทบาทนะครับเนาะเพื่ออะไรครับเรียกร้องนะครับ ความเห็นอกเห็นใจนะครับจาก เอฟ ซี นะ มึงทำตัวของมึงเองนะ สิ่งที่กูจะไปนะครับ กูจะไปร้องเรียนนะครับ สภาทนายความนะครับ เอฟ ซี แล้วกูก็จะหอบเอกสารนะครับไปนะครับ มึงทำอะไรไว้นะครับนะ อ่ามึงไม่ต้องไปร้องไห้ มึงไม่ต้องเศร้าหรอก มึงไม่ต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จหรอกนะ อ่าสิ่งที่มึงทำน่ะ นะ อ่า สิ่งที่มึงทำน่ะมันเป็นยังไง มันสมควรไหม กูถามมึง ผ้าบนคอมึงไม่ได้ช่วยอะไรมึงหรอกนะ กูบอกไว้เลยนะ อืมเขาปกป้องแต่คนดี คนเหี้ยอย่างมึงเขาไม่ปกป้องหรอกนะ เห็นว่ากูจะไปแล้วครับ อ่าเสียงแผ่วแล้วครับ น้ำตาซึมครับ อย่ากราบตีนกูแล้วนะครับตอนนี้นะฮะนะ <laughs> มึงไม่ต้องมากราบตีนกูนะ ปากมึงดีไง ปากดีครับ พี่ตั้มครับ ผมจะเอาไหนมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียผมครับ ผมทำเพื่อคอนเทนต์ครับ ไม่แล้วแต่หัวมึง เออมึงไม่ต้องโทรมาหากูหรอกนะ <laughs> เออไม่ต้องโทรมาหากูนะ ไม่ต้องขอความสงสารความเมตตาจากกูนะ มึงไปรับชะตากรรมของมึงนะ อ่านะครับ มึงต้องไปรับชะตากรรมของมึง มึงไม่ต้องมากราบตีนกูนะ มึงอย่าพูดว่าแค่คอนเทนต์นะ เออนะ นะครับนะ เดี๋ยวกูจัดให้มึง เห็นไหมครับ เงียบกิ๊บไม่ปากดีแล้วครับ แต่ยังไงกูก็ต้องไปนะ แล้วอย่าหยุดนะ ปากดีต่อไปครับผม ปากดีต่อไปนะ เออแล้วจะตามมาติดๆเรื่องอะไรครับ คดีหมิ่นประมาทนะครับ ทีนี้หมิ่นประมาทนะ หมิ่นประมาทนะจ๊ะทีนี้นะ <laughs> หมิ่นประมาทนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ไปเอ่ยชื่อเขาไปใส่ร้ายใส่ความเขาว่าเขาขายที่ดินป่าสงวนอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ามึงแน่จริงมึงร้องเรียนอีกสิมึงเอาชื่อมึง ทำไมนะครับ มันถึงไม่เอาชื่อมัน พี่น้องนะครับ ถ้าคนไหนฉลาดเขารู้นะครับทำไมมันไม่เอาชื่อมัน แต่ทำไมให้คนอื่นมาลงชื่อ กลัวไงครับ พี่น้อง เอฟ ซี เออ กลัวไงครับ <laughs> ย่านแล้วครับ <laughs> เออนะครับเนาะ แล้วนะครับไม่รู้เป็นที่ปรึกษาของใครนะครับตอนนี้ เอฟ ซี ไม่รู้เป็นที่ปรึกษาของใครนะครับนะ เออ ในวันที่อะไรครับไปรับทราบไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหา วันนั้นนะครับต้องแถลงข่าวด้วยนะไม่ต้องหลบหนีสื่อ ชอบสื่อไม่ใช่หรือ อยากดังไม่ใช่หรืออยากดังเดี๋ยวเขาจัดให้ เออ วันนั้นเขาอาจจะจัดให้นะครับเนาะ ตอนนี้นะครับมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับทนงทนวยนะครับนะ อ่าเขาก็จะ ตีแผ่เรื่องนี้ไงครับ อ่าสิ่งที่มึงทำแบบนี้มันมีผู้เสียหายกับมึงไหมมีคนโอนเงินให้มึงไหม มันนี่แหละครับกำลังดังไงครับ <laughs> ตามเข้าไปอีกละมึงเอ้ยครับทีนี้นะ แล้วสลิปก็จะตามมาทีหลังนะฮะตอนนี้นะครับสาบานนะครับคำสาบานนั้นก็จะตายฟรีนะครับ เอฟ ซี คนบางตัวนะ อ่าไปสาบานอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ต้องไปสาบานหรอกกรรมกำลังทำงานมึง กรรมกำลังทำงานมึง อ่า เรื่องทนวยกำลังดังกำลังเป็นกระแสนะครับถ้ามีนักข่าวนะ อ่าเข้าไปทำนะเรื่องนี้นะมึงเอ้ย คนไหนที่เสียหายนะก็จะผุดผุดผุดมานะครับนะ กูบอกไว้เลยกำลังเศร้ากำลังร้องไห้ครับไม่ต้องโทรมาหากูหรอกนะไม่ต้องมากราบตีนกู นะ อ่า อ่าขอเถอะพี่ตั้มผมแค่คอนเทนต์ผมผมผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ อ่าไม่ต้องโทรมาหากูนะไม่ต้องโทรมานะ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี รับกรรมแล้วครับเศร้าแล้วครับ หยุดเก่งแล้วครับหยุดปากดีแล้วครับ หยุดปากดีแล้วครับแผ่วแล้วครับตอนนี้ครับอย่าแผ่วครับผม เอาอีกครับ <laughs> ท้าเองใช่ไหม ครับตีเหล็กก็ตีมันร้อนครับถ้ามีสื่อเข้าไปปุ๊บนะครับนะ อ่าถ้าไปร้องมันญาติคนนี้ แล้วก็จะมีผู้เสียหายเกิดขึ้นนะครับตอนนี้นะ อ่าในคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรครับออกข่าวในเรื่องทนวยนะครับกำลังแรงครับ ถ้าตามแบบนี้เข้าไปอีกละมึงเอ้ยนะครับยาวครับนะ อันนี้คือความพลาดของมึงนะครับเวรกรรมมาถึงมึงแล้วนะ มึงอย่าแผ่วนะ มึงอย่าหยุดห้าวนะครับนะเอาต่อไปนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดของมึง นะครับนะมึงอย่าหวังว่ามึงจะรอดนะกูบอกไว้เลยนะ อ่าคลิปที่มึงนะ มึงไปทำอะไรมึงไปร้องเรียนอะไรใคร นะ ไม่รอดครับบอกไว้เลยครับ และ เอฟ ซี ก็จะรู้ว่าเออมันโกหกเรานี่หว่าเฮ้ย เออมันบอกว่าไปร้องเรียนทำไมมันตรงนั้นมันไม่ตามเรื่องไงครับมันจะไปไหนครับ มีแต่ขี้คุยครับเอาเอกสารไปทิ้งไว้แล้วก็ไว้ตรงนั้นครับ มันจะไปไหนครับเพราะไม่ตามเรื่อง เอาแต่คอนเทนต์ครับ คือพวกคุณโง่ไงครับ ไปฟังมันแล้วพวกพวกคุณโง่มันไม่ตามเรื่องไงครับเห็นไหมเขาตามเรื่องครับ เขามาทีหลังเขาแซงครับเห็นผลเลยครับ แต่เขาไม่ได้ขี้คุยนะครับเขาไม่ได้โฆษณานะครับนะเหมือน นักกฎหมายบางตัวนะครับนะ เออคิดว่าเขาโง่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรื่องมันยังอยู่ตรงนั้นกูจนไปตามเองกูจนไปคัดสำเนาเอกสารมาเรียบร้อยแล้วกูก็จะไปที่สภาทนายความแล้วตอนนี้ บางคนกลัวครับให้เขาเอาเอกสารออกมานะครับนะ ในข้อที่สาม กับข้อที่ห้าไม่เห็น วันที่ไปวันแรกก็เห็นแต่กูก็ไปอะไรครับ กูก็ไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความนะครับนะ ไปแจ้งความไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อืมไปแจ้งความไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่มันหายไปนะ นะครับ จะไปกลัวอะไรขนาดนั้น เออ เป็นคนร้องก็ต้องเซ็นเองสิครับ จะให้คนอื่นมาเซ็นทำไมครับ พี่น้องต้องคิดดูนะครับ ทำไมมันถึงไม่กล้าเซ็นครับมันทำคดีนี้โดยโดยตรงเลยนะครับมันรู้อยู่แก่ใจ พูดเพื่อคอนเทนต์นะครับนะ เออไม่ว่าจะเป็นอี อีหน้ากากนะครับบักตัวลายนะครับ เอฟ ซี ยังไม่รู้ลึก แต่มักนี้รู้นะครับว่าเอาอะไรเข้าไปนะครับ ในการต่อสู้คดีนะครับกับคดีนี้นะครับในนิทานเรื่องนี้นะ ย่อมรู้อยู่แก่ใจ อ่าในเมื่อนะครับศาลเขาตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารในการซื้อขาย นะ อ่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ เขาก็ได้ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นะมึงจะเอาเข้าไปอีกถ้ามึงเจ๋งจริงมึงเขียนชื่อมึงร้องเรียนเลยกระจอกครับผม อ่าเอาแต่คอนเทนต์อยู่นั่นแหละครับนะ ทำไมให้คนอื่นนะครับเซ็นชื่อไปร้องเรียน เมื่อกี้เนี่ยก็หมักตัวลายไปลงชื่อใช่ไหม เออมึงไม่กล้าไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้ถือหาอะไรหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี รู้ทั้งรู้นะครับมันจะเป็นยังไง มันจะโดนอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่มึงก็ไม่รอด นะครับ อ่าที่สภาทนายความนะครับก็เขียนไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ มึงจะโดนกี่ข้อมึงเข้าทุกข้อไงตอนนี้ มึงไม่ต้องร้องไห้หรอกนะมึงไม่ต้องขอความเห็นใจจาก เอฟ ซี นะ มึงไม่ต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จหรอกนะมึงไม่ต้องตีหน้าเศร้า มันไม่ได้เกิดผลอะไรเลย อ่าเวรกรรมมีจริงไงครับ เวรกรรมมีจริงครับต้องรับสภาพให้มันได้ครับใช่ไหมล่ะเก่งนักเหรอ ฮะ นะครับถ้ามีนักข่าวตามเข้าไปอีกแล้วจะมีผู้เสียหายทันทีเลยนะทีนี้นะ ผู้เสียหายก็เยอะนะ อ่าอันนี้ไม่ใช่หลักร้อยล้านนะครับอันนี้มันหลักอะไรครับหลักหมื่นหลักแสนนะครับและ เอฟ ซี จะได้รู้นะครับและก็จะมีคนออกมาเปิดโปง ถ้ามีนักข่าวกระแสนะครับในคดีทนวยกำลังดัง นะครับ ตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่ครับร้อยล้านแล้วนะครับ เอฟ ซี นะ ถ้าบางนี้ตามเข้าไปอีกมึงเอ้ยผู้เสียหายเพียบครับผมบอกได้เลยนะครับนะ อันนี้คือมึงฆ่าตัวตายเอง เขาก็จะเอาแบบนี้นะครับสิ่งที่มันกำลังดัง นะครับนะเดี๋ยวจะมีนักข่าวไปก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะไปได้เดี๋ยวจะได้ไปกับการองลององลองเลยนะนะนะ อ่าเดี๋ยวจะได้ไปด้วยกันนะฮะนะตอนนี้กำลังเศร้าครับผมนะกูจะไปหาเด็กยังไงวะ คิดอะไรไม่ออกเอากูบอกไปไปตู้ซื้อผ้าหลวงมาตุ้ม อ่าไปซื้อผ้าเหลืองกับบาท หัวไม่ต้องโกนครับ อ่าไปซื้อผ้าเหลืองกับบาทนะครับนะตุ้มแล้วก็บิณฑบาตเลยนะกินข้าวกินข้าวสุกกับตาย มึงทำอะไรไม่เป็นหรอกนะ มึงทำอะไรไม่เป็นหรอกไม่ต้องไปโกนหัว เออไปซื้อผ้าเหลืองนะ ตอนกลางคืนนู่นก็ไปร้องคาราโอเกะนะไปแดกเบียร์ อืมนะ เวลาบิณฑบาตก็พากันไลฟ์สดเด้อนะ ก็ไปบวชกับบักไล่บัดนี้เด้อสุภาเดียวไปเด้อ อ่ายามบิณฑบาตก็พากันไล่สดบัดนี้ยามสิแตกข้าวเพลก็พากันไล่สดเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> กูบอกหาทางให้สูเลยได้นี่ นะ นี่แหละคือกรรมคือเวร นะครับ